สวัสดีครับผมจะมาสอน ตั้งค่าแจ้งเตือนอิสระสำหรับบอทตกปลาของ FiveM Athena นะครับ แจ้งเตือนอิสระก็จะเป็นพวกประเภท ใช้เบ็ดแล้วก็มันแจ้งเตือนไม่พบบริเวณที่มีน้ำหรือว่า มันขึ้นแจ้งเตือนมาว่า ไม่พบอุปกรณ์เบ็ดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่า ตัดรูปแล้วก็เอาไปใส่ในตัว config ยังไง ก็ ขั้นแรกก็เราก็เปิดบอทมาก่อนครับผม แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เอ้ยไม่ใช่เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เรา เล่นแล้วก็เปิด setting ขึ้นมาครับ ปิดตัวนี้ลงไปเลย พับเก็บลงไป โอเค แล้วก็รอให้แจ้งเตือนขึ้นมาก่อนนะ อย่างเช่นผมจะเอาแจ้งเตือนไม่มีน้ำนะ โอเคพอขึ้นมาแล้วกด overlay เลย โอเค แล้วก็เราจะเห็นแจ้งเตือนอย่างนี้หน้าด้านขวา การที่ ระบบแจ้งเตือนจะแจ้งได้ต้องอยู่ในบริเวณกรอบของ Overlay ด้วยนะ ถ้าใครไม่เจอก็ มันเป็นหัวข้ออะไร item item full ใช่ไหม แล้วก็ edit item full แล้วก็คลิกลาก กด save ได้เลย โอเค แค่นี้เอง เราจะมาตัดรูป เพื่อจะเอาไอ้ที่ไม่มีน้ำเนี่ยไปทำระบบแจ้งเตือนกัน คลิกตัดรูปเลยครับ แล้วก็คลิกซ้ายลาก กด save ครับ แล้วก็เราก็เลือกโฟลเดอร์บอท ที่เก็บโฟลเดอร์บอทเราไว้ แล้วก็ไปที่ img กด select folder แล้วก็อันนี้ตั้งชื่อชื่อรูปชื่ออะไรก็ได้ครับ อย่างผมตั้งเป็น water โอเค เรียบร้อยของรูป คราวนี้เราก็ไปที่โฟลเดอร์ของบอทครับ เราดูรูปก่อน มีรูปไหมที่เราทำไว้ โอเค มีนะ คราวนี้ก็ไปที่โฟลเดอร์ config ครับ setting แล้วก็ก๊อปข้างล่างนี่มาหมดเลย กด copy แล้วก็มาวางต่อข้างบนครับ โอเค อย่าลืมใส่อ่าอันนี้ด้วยนะ เวลาจะทำแจ้งเตือนตัวใหม่ อันนี้เปลี่ยนชื่อหัวข้อเป็นของตัวเองนะ อะไรก็ได้แต่ห้ามซ้ำ กับแจ้งเตือนอันอื่น ส่วนอันนี้ชื่อรูปภาพเมื่อกี้เราเซฟเป็นชื่ออะไร เราไปดูกัน เป็น water dot png โอเคแล้วก็เป็น water ตรงนี้ข้อความแจ้งเตือนที่จะเข้าระบบ ไลน์ นะ จะให้มันแจ้งเตือนว่าอะไร ผมจะแจ้งว่า อ่าไม่ ไม่พบน้ำ โอเค ระบบความใกล้เคียงก็เอาเป็น default ของเดิมก็ได้ครับ แล้วก็กด save ไปเลย โอเค คราวนี้เราก็มาลองกัน อ่า ปิด overlay ไป ปิดอันนี้ไป อะไรนะ อ่า นี่ เปิดแจ้งเตือนไลน์ โอเค เบ็ดหูจะเป็นอยู่ที่เลขห้า อ่า ผมลืมปรับภาษาไทยแน่เลย โอเค ขอโทษทีครับ พอดีติดธุระแหม่ กลับมาอีกทีเซิร์ฟรีเลย ก็หลังจากทำรูปเสร็จแล้วก็ ถ้าทำถูกต้องมันก็จะได้ประมาณนี้ครับผม สมมุติว่าไม่พบน้ำใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนะ อ่ะ ผม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนไลน์เข้าไป นี่ผมไม่ได้เปิดไลน์อยู่ โอเค ประมาณนี้ครับผม ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปตรงนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าของใครน่ะ มันไม่แจ้งเตือน ก็เราตัดรูปเพิ่มมาอีกรูป แล้วก็เอามาใส่ข้างหลังตรงนี้นะ สมมติว่าอันนี้เราตัดรูปมาแล้วใช่ไหม เราก็เพิ่มรูปแบบนี้เลยครับ ใช้ชื่อว่า water water สอง ก็ได้ แล้ว พี เอ็น จี แค่นี้เอง ก็รูป สาม สี่ ห้า ก็ใส่ต่อๆกันเลย เพราะว่าเผื่อบางทีกลางวันกับกลางคืนมันไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้ามันยังไม่แจ้งเตือนอีก ก็ให้เราอ่าลากกรอบโอเวอร์เลย์แบบใหญ่ๆเลย ถ้ามันยังไม่แจ้งเตือนอีกก็เปิด ticket มาถามก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม